สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ใน สิบ จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มและ เก้า สาขาอาชีพนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยาล็อกดาวน์นี้นะคะ ว่าได้รับสิทธิ์นั้นหรือไม่โดยผ่านเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ สำหรับการตรวจสอบสิทธิ์ก็ง่ายๆนะคะ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของประกันสังคมแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่หน้าต่างประมาณนี้ ทั้งในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า และ สี่สิบ นะคะ เราก็เข้าเว็บไซต์ อันนี้เป็นชื่อเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำหรับผู้ประกันตนก็คลิกปุ่มบนนะคะ เข้าไปตรวจสอบข้อมูล สำหรับนายจ้างก็คลิกปุ่มด้านล่างนี้นะคะ โดยข้อมูลสำหรับผู้ประกันตนที่ต้องใช้ก็จะมีเพียงแค่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็กรอกตัวเลขที่เราเห็น หก หลักในหน้าจอนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จก็คลิกค้นหา หลังจากนั้นก็จะขึ้นเลขที่บัตรประชาชนเรานะคะ ว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ สำหรับในส่วนของนายจ้างนะคะ ก็จะกรอกเลขที่บัญชีของนายจ้างนะคะ แล้วก็จะเป็นลำดับสาขาของนายจ้าง และก็จะเป็นรหัสตัวเลข หก หลัก แล้วคลิกค้นหานะคะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นสถานะว่าเลขบัญชีสาขานี้ได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ สังเกตข้อมูลด้านล่างนะคะ กรณีมีข้อสงสัยให้ติดต่อสอบถามสำนักงานประกันสังคมที่รับผิดชอบของท่านนะคะ และข้อมูลนี้อัปเดตวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แสดงว่าข้อมูลที่หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราอาจจะยังไม่ได้อาจจะยังตรวจสอบสิทธิ์ไม่ได้นะคะ ซึ่งอาจจะตรวจสอบสิทธิ์ได้อีกครั้งหนึ่ง โดยเราสามารถโทรเข้าไปสอบถามที่เบอร์โทรของสำนักงานประกันสังคมในแต่ละแห่ง ซึ่งเราจะทราบเบอร์โทรได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบเบอร์โทรกันนะคะ ก็ให้เราเข้าไปเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ เมื่อเข้าเว็บไซต์ของประกันสังคมก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้สำหรับการตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะให้กรอกเลขที่บัตรตามที่อธิบายไปนะคะ สำหรับนายจ้างก็กรอกเลขที่บัญชีนายจ้าง ลำดับสาขา แล้วก็คลิกค้นหานะคะ เราจะไปดูเบอร์โทรที่อยู่ของสำนักงานประกันสังคมแต่ละแห่ง ก็เข้าสู่เว็บไซต์ของประกันสังคมด้านล่างนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เรามองลงมาด้านล่างที่เป็นที่อยู่และเบอร์โทรของสำนักงานประกันสังคมนะคะ คลิกเข้าไป หลังจากนั้นนะคะก็จะมีถ้าในส่วนของกรุงเทพมหานคร ก็คลิกที่ด้านบนส่วนของจังหวัดต่างๆ ก็คลิกด้านล่าง ให้เราคลิกด้านล่างเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นให้เราค้นหา อ่าเราก็จะได้ เบอร์โทรนะคะของนครปฐมว่ามีเบอร์โทรไหนบ้างนะคะที่อยู่ ซึ่งเราก็สามารถดูข้อมูลเหล่านี้ในการโทรติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมในการรับสิทธิ์เยียวยา เงินล็อกดาวน์นะคะ เนื่องจากการล็อกดาวน์สำหรับวันนี้ก็คงจะแนะนำเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ